สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนน้องนานาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับเราช่องพายเป๊ปซี่ Family นะคะ
หนูน้องนานาเขย่าโชว์ของคุณแม่แล้วพ่อ
วันนี้มาเปิดคลิปสไตล์ใหม่
มีเยอะเลย
ครับ ก็นู่นครับน้องน้องนารินนะครับนู่นครับ
วันนี้มาเร็ว
ว่าจะเปิดกล้องนะครับ ไปกวาดที่นอนให้พี่เป๊ปซี่เลยนะครับ
น้องไม่เข้ากล้องเลย
อันนี้
นู่นครับอยู่นู่นนะครับ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
น้องไม่เข้ากล้องเลยนะครับ
เนาะ อันนั้นคืออะไรพ่อคือพวงกุญแจ
อ๋อ
หนูอยากไปห้อยกระเป๋า
วันนี้มาเปิดกล้องที่คุณแม่นะครับ
วันนี้เรามีคอนเทนต์อะไร
ทำ ทำแหวนหางช้างกับพวงกุญแจนะครับนี่ครับ
สายเดียว
แหวนทำมาจากขนหางช้าง ใส่บูชาโชคนะครับ เดี๋ยวไปดูพี่เป๊ปซี่กันนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
อืม
นะครับน้องนานาก็ไปแล้วนะครับ ไปช่วยพี่ลินแล้ว
โบรึบเลย
เดี๋ยวไปดูพี่เป๊ปซี่กันนะครับ น้องแตงโมนะครับ นี่ก็ควันเบนนะครับ กำลังตัดอ้อยนะครับ อ้อยเราสั่งมาหนึ่งตันนะครับ ได้เยอะมากเลยนะครับ นี่ครับกำลังตัดอ้อยวันนี้จะมาฝึกพี่เป๊ปซี่นะครับ
หัวถูก
มาไม่ใช่มาฝึกมาทบทวน ความจำของพี่เป๊ปซี่สักหน่อย
ความจำสมัยเด็ก
เออก็มีวันเมื่อเมื่อวานเราก็ ทำคอนเทนต์แล้วคอนเทนต์หนึ่งนะครับ คือคำสั่ง ก็ถือว่าพี่เป๊ปซี่ของเราผ่านฉลุย
อันนี้ก็คอนเทนต์
ดูครับคันคัน โอ้เจ้าพลอยนะครับ ก็อยู่ตรงนู้นเอาวันนี้เรามีกล่องพัสดุจาก เอ ฟ ซี มาด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องพัสดุกันนะครับ
จากคุณประภาพรนะคะ
นี่ครับจาก เอ ฟ ซี ประภาพรนะครับ อมรพิทักษ์นะครับ ก็ท่านก็ฝาก กล่องพัสดุมาให้เราบ่อยนะลูกเนาะ
ใช่
เราก็ขอขอบคุณท่านมากๆนะครับ จึงขอให้ท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ
ใช่
วันนี้ลูกชาย เอฟ ซี ยังกินอยู่นะครับ ยังไม่ได้อ้อนแม่แม่ เอฟ ซี เลยนะครับอาขอน้องรักแกะกล่องพัสดุเลยครับคุณลูกครับ
โอเค
เดี๋ยวเมื่อเขากินหมดเดี๋ยวเขาจะอ้อนนะครับเดี๋ยวเราก็ให้น้องนารัก เปิดคัตเตอร์ก่อนนะครับ น้องนานาได้ยินกล่องก็วิ่งมาเลยนะครับ
ขาดไม่ได้
นี่ครับโอ้โหไม่รู้ว่ามีอะไรในกล่องนะครับ น้องคาเฟ่ก็ตาม แบบซีก็ขอบคุณท่านมากๆนะครับ
นั่นว่าอย่าเพิ่งใจเย็น
ที่รักและเอ็นดูครอบครัวเรานะครับ ฝากกล่องพัสดุมาให้นะครับ ก็เวลาแกะกล่องนี้ตื่นเต้นมากนะครับ ยิ่งเด็กๆยิ่งตื่นเต้นนะครับ แป๊บซี่มานี่มามามา มานี่น้องนานาเห็นอะไรน้องนานา
นี่
ฮะ
น้องนานาอะไร
นี่นะครับน้องนานานะครับ
หยิบขนมเลย ก็
ก็เป็นขนมนะครับ
นี่
ของชอบเด็กๆเลยนะครับ
อันนี้มี ขนุน
มีขนุนด้วยนะครับ
เขียน
นี่ครับ ก็ขอบคุณนะครับ มีกุนเชียงโอ้โดนน้องนั่น
ขนุนเป็นให้พี่เป๊ปซี่นะคะนี่เขาเขียนมาบอกอยู่
เห็นไหมครับ อ๋อก็อ่านหน่อยนะครับ น้องน่ารักครับ เป๊ปซี่มานี่เร็ว
ฝากขนุนมาให้ลูกชายเป๊ปซี่อยากเห็นเขากินว่าเขากินเป็นหรือเปล่า
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวสักครู่ครับจะพาก่อนนะครับ ครับก็รอคุณแม่ไปผ่าก่อนนะครับ จะให้เป๊ปซี่กินนะครับ นี่ครับคือขนมนะครับอ่ะน้องน่ารักแกะเลยครับ แล้วก็กุนเชียงนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่รักและเอ็นดูครอบครัวพายเป๊ปซี่นะครับดูครับ
ไม่เป็นทรง
เจ้าอ้วนครับตาอ้วนครับ น้องน่ารักหันมาหน่อยจะแคปเอาไว้ขึ้นหน้าปกหน่อย เร็ว ยิ้มด้วย เออ มานี่มามา มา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  วันนี้ก็คุณพ่อก็ว่าจะจะให้พี่เป๊ปซี่วาดภาพดูด้วยนะครับ วันนี้ นี่ครับก็คือปักกระดาษไว้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะวาดเป็นหรือเปล่า หรือจะจำได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะรอโชว์ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวพี่เป๊ปซี่เป็นช้างที่ สติปัญญา จำดีนะครับ มานี่ก่อนเร็ว ผมว่าก็น่าจะทำได้ครับ มา มานี่ มานี่มา เห็นเพื่อนนะครับ ไหนอ้อนก่อน อ้อนแม่ เอฟ ซี ก่อนเร็ว อ้อนแม่แม่ก่อน ไหนอ้อนยังไง เป๊ปซี่ เป๊ปซี่
เออ
อ้อนยังไง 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 เป๊ปซี่ เขาทำอะไรครับวันนี้
เคี้ยวอยู่
เคี้ยวอยู่ ไหนอ้อนยังไงอ้อนยังเป๊ปซี่เดี๋ยวรอคุณแม่พา อันนั้นมาก่อนนะครับ เป๊ปซี่อ้อนแม่แม่ เอฟ ซี ก่อน อ้อนก่อน อ้อนยังไง อ้อนยังไง
เอา
อ้อนยังไง อ้อนยังไงอ้อนแล้วครับจะอ้อนแล้วครับ อ้อนแล้วครับ มวนมือแล้วอ้อนแล้วอ้อนแล้ว โอ้ผิดพลาดเลยไม่อ้อนเลยนะครับวันนี้พี่เป๊ปซี่ของเรา สงสัยจะอิ่มนะครับ เอาอ้อนยังไงยังไม่มีของกินให้เห็นนะครับก็เลยไม่รู้จะอ้อนนะครับพี่เป๊ปซี่ เดี๋ยวรอ รอขนุนมาก่อนนะพี่เป๊ปซี่นะ
ลองเหินของกึม
ฮะ คนนี้แกะกินแล้วเหรอ โอ้
อร่อย
อ่อนแล้วครับจอดแล้ว อีไม่เอาเสียงนี้เสียงนี้ เอ้ย เออ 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 เออ
ทุกอย่างต้องนิ่ง
นายยกงวงก่อนยกงวงก่อนอ้อนก่อน นายอ้อนยังไงอ้อนยังไงอ้อนก่อน อ้อนก่อนอ้อนก่อนเฮาเฮาเฮาหยุดก่อนหยุด อ้อนแม่แม่ เอฟ ซี ก่อน เออ อู้อู้อู้ อ้อนยังไง อู้ก่อนอู้ก่อนอู้อู้ อู้ก่อน อู้ก่อน เออ
ใหญ่ด้วย
เออพึ่งหูด้วย เออ เออ โอ้
คอยดูด้วย
เดี๋ยวรอคุณแม่นะครับ
โทเต้า
ครับก็คุณแม่ก็ผ่าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนอื่น เราให้พี่เป๊ปซี่อ้อนก่อน เดี๋ยวอ้อนก่อนพี่เป๊ปซี่อ้อนก่อนอ้อนยังไง อ้อนเสียงยังไงโอ้ เออกลางหูด้วยเออกลางหูด้วย อ้อนแม่ เอฟ ซี กลางหูโอ้ยน่าสงสารมากเลยครับโอ้ย เอาน้องน่ารักให้สิครับสงสารแล้วครับ นี่ครับคือขนุนนะครับ จากแม่แม่ เอฟ ซี มอบให้พี่เป๊ปซี่นะครับ วันนี้ก็ยังไม่มีคอนเทนต์โชว์นะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยว เรากำลังจะทำการ ให้พี่เป๊ปซี่วาดภาพดูครับ อืมจะเป็นยังไงนะครับ เอามาอีกครับ นี่ครับคือก็ขอบคุณ คุณ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่รักเรนดูพี่เป๊ปซี่นะครับ สั่งออนก่อน
ก็เอาไปเท
ออนก่อน ออนยังไง <laughs> ออนยังไงออนยังไง บนสูงกลางหูด้วย หูด้วย ไม่เอาเป่าน้องเลยเหรอเฮานี่เฮา อู้ก่อนอู้ก่อน อู้ อู้ก่อนยังไงอ้อนอ้อนนะอ้อนนะ ยังเคี้ยวนะครับ อ้อนดีๆบนสูง บนสูงด้วยบนสูง อู้ อู้ก่อนมวยไม่เอา ไม่เอา ยังยัง ยังเคี้ยวนะยังเคี้ยวยังเคี้ยว
เป่า
อู้ก่อนบนสูง กลางหูด้วยอู้ อ้อนแม่ เอฟ ซี ก่อน ไม่เอาอ้อนดีๆอ้อนดีๆ
เอ้ย
ไม่เอาเสียงนี้ครับเสียงนี้ดังไปครับเอาแบบ นิ่มๆนะนิ่มๆนะมานี่
นุ่มนวลนุ่มนวล
บนสูงอ้อน อู้ อู้ นี่ อู้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเสียงดังเออ อู้อ่ะค่อยๆอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ลืมแล้ว
อู้เขายังเคี้ยว ถ้าเขาไม่เคี้ยวนะเดี๋ยวรอเคี้ยวจบก่อน มันจะหมดเวลา อ่ะออนก่อน ไหนออนยังไง ฮู้ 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 อ้อนก่อน ค่อยๆเออค่อยๆค่อยๆเออ เออ เออ เออเอามานี่มานี่ มาจุ๊บ เอฟ ซี ก่อนเร็วจุ๊บก่อนหอมบนสูง จุ๊บ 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 อู้จุ๊บ จุ๊บก่อน เออจุ๊บ จุ๊บ เออ
ชื่นใจ
ชื่นใจ อ่ะน้องน่ารักให้สิครับรออะไรครับ นี่ครับก็คือ เราก็จะแบ่งให้น้องแตงโมด้วยครับแล้วก็น้องพลอยด้วยครับคนละคำสองคำนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีนะครับที่ฝากขนมมาให้พี่เป๊ปซี่ของเรานะครับ เอาพี่เป๊ปซี่บนสูงกวักมือหน่อย กวักมือเออกวักเออ กวักมือบนสูงกวัก กวักเออกวัก กวักมือก่อนเออเออเออ กวักมือกวักมือ กวักเออกวัก เวลาเคี้ยวก็อย่างนี้ฮะนี่กวักมือดีๆ อู้ จะสั่งก็อะไร บนสูงไหมกวักมือก่อน กวักเออกวักเออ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 กวักดีๆกวักไหมบนสูงดีๆกวัก กวักเออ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 นี่นะครับคือพี่เป๊ปซี่ของเรานะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรให้ เอฟ ซี ชมเยอะนะครับก็มีแต่การกินกับการเล่นของน้องน่ารักกับเป๊ปซี่นะครับ
กินอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวต่อจากนี้ก็คุณพ่อก็จะหัดพี่เป๊ปซี่ ลองวาดภาพดูนะครับเดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้วันนี้ให้ เอฟ ซี ได้รับชมการอ้อนของพี่เป๊ปซี่การเล่นของ พี่เป๊ปซี่นะครับ
ใช่
อ่ะน้องน่ารัก
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าวพี่เป๊ปซี่สวัสดีหน่อยเร็วครับผมสวยๆ ขากไว้ดำหัวลง สวยๆ เสียงดัง อ่าสวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับผมรักคิดถึงห่วงใยเสมอครับผม